กราบสวัสดี FC สุผู้สุคนนะครับมื้อนี้ลุงหลอดมีรายการบั้งไฟวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บ้านโพธิญาณหรือว่าบ้านน้องเอ็นนะครับ บ้านโพธิญาณตำบลโพไซอำเภอป่าติ้ว จังหวัดยะโสธรนะครับ บั้งที่หนึ่งครับทองภักดี บั้งที่สองไผ่สีทอง บั้งที่สามสมจิตมอเตอร์นะครับบั้งไฟบ้านลุงหลอดสี่ดงบังยุงไม้ห้าล้านปูตาหกไล่วินสิงห์หนองบวบเจ็ดเทพศิลาแปดโลเงินเก้าเจตักสังลุยสิบดำเนื้อสดสิบเอ็ดชัยเมฆาสิบสองอากลมเช่าสิบสามซื้อเปาเองสิบสี่ล้านอยู่เย็นการเกษตรสิบห้าบิ๊กไบเบิกฟ้าสิบหก สิทธิ์ปูทานนะครับสิบเจ็ดนาครเสาสูงสิบแปดอ้วนแม่สอดสิบเก้าล่อยี่สิบกะล่อนะครับตุลาการโดยไอายกะทิลอยฟ้าบวกไพ่ดำหน่อยเสียงสวรรค์นะครับบวกกิโลหน่อยสิทธิ์ไพ่ดำนะครับผมอย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกันนะครับฟรีทุกที่ยืนนะครับฟรีนะครับประกาศฟรีนะครับผมอ่ะ อย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกันส่วนติ๊กสีแดงจึงคือเป็นความชอบส่วนตัวครับเป็นมัดเดานะครับทางสูงนะครับผมมีท่องพักดีไผ่สีทองใช่เมฆานะครับสามมัดเดานะครับผมอ่ะ บอกไว้ก่อนนะครับเป็นความชอบส่วนตัวบ่ได้เกี่ยวข้องไฟใดๆทั้งสิ้นบ่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวเห็นด้วยก็ตามเห็นต่างก็สวนขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ